ยินดีรถ เอ็ม จี ห้า อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เปิดตัวอย่างหวือหวาไม่มีการเปิดผ้าคลุมอย่างอลังการ หรือแคมเปญโฆษณาเวอร์วังที่สัญญาว่าจะเปลี่ยนโลกยนตรกรรม แต่มันปรากฏตัวอย่างเงียบๆด้วยความมั่นใจแบบเรียบง่ายเหมือนเพื่อนบ้านใหม่ที่ไม่จำเป็นต้องเสียงดังเพื่อให้ใครสังเกตเห็น และนั่นแหละคือเสน่ห์ของมันในยุคที่รถยนต์ไฟฟ้ากำลังมีความซับซ้อน แพงขึ้นและพยายามจะโดดเด่นด้วยรูปลักษณ์สุดล้ำ เอ็ม จี ห้า อี วี กลับเลือกที่จะเป็นรถที่ใช้งานได้จริงและเข้าถึงได้ง่าย เมื่อมองจากภายนอก เอ็ม จี ห้า ยังคงความคุ้นเคยไว้แต่ก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยให้ทันสมัยขึ้น มันไม่พยายามให้ดูดุดันหรือแตกต่างจนเกินไป รูปทรงของมันยังเป็นสเตชันแวกอนที่หายากในปัจจุบัน เรียบง่ายแต่ดูดีเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้สะอาดตา มีไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่เพรียวบางล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วที่ดูทันสมัยขึ้นพร้อมกับกันชนที่ได้รับการออกแบบใหม่ มันดูไม่เยอะแต่กลับน่ามองแบบมีคลาส จุดเด่นสำคัญคือพื้นที่ใช้สอย เอ็ม จี ห้า อี วี คือรถที่มีพื้นที่จริงจังไม่ใช่แค่ตัวเลขบนโบรชัวร์เมื่อเปิดท้ายรถคุณจะได้พื้นที่เก็บของถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ลิตร และถ้าพับเบาะหลังลงจะขยายเป็นกว่า หนึ่งพันสามร้อย ลิตร นั่นหมายถึงคุณสามารถใส่จักรยาน รถเข็นเด็ก กล่องของหรือสัมภาระสำหรับไปเที่ยวทั้งครอบครัวได้ โดยไม่ต้องลุ้นว่าจะปิดฝากระโปรงได้หรือเปล่า ภายในห้องโดยสารก็ถูกพัฒนาให้ใช้งานง่ายขึ้น แผงคอนโซลถูกออกแบบให้เรียบง่ายและใช้งานได้ดี มีหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วที่ลื่นไหล และตอบสนองไวรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มาตรฐานตัววัสดุภายในก็ถูกปรับปรุงให้รู้สึกพรีเมียมขึ้น โดยเฉพาะรุ่น Trophy ที่มาพร้อมเบาะหนังสังเคราะห์เบาะหน้ามีระบบอุ่นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และหน้าจอแสดงผลดิจิทัลของคนขับที่คมชัดและอ่านง่าย ในส่วนของสมรรถนะ เอ็ม จี ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ใช้แบตเตอรี่ขนาด หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ชั่วโมงที่วิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยสอง กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งถือว่าใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน มอเตอร์ไฟฟ้าที่ล้อหน้าให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้า และแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ในเวลาประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด วินาทีถือว่าเพียงพอสำหรับการขับในเมืองหรือเดินทางไกลอย่างสบายๆ และด้วยการเป็นรถสเตชันแวกอนทำให้รถมีจุดศูนย์ถ่วงที่ต่ำกว่ารถ SUV ให้ความมั่นคงในการขับขี่มากกว่า ระบบกันสะเทือนก็เน้นความนุ่มนวล วิ่งผ่านถนนที่ขรุขระได้โดยไม่สะเทือนจนเกินไป การขับเคลื่อนเงียบสงบแบบรถไฟฟ้าก็ช่วยให้การเดินทางผ่อนคลายมากขึ้นไปอีก การชาร์จก็สะดวกและรวดเร็วรองรับการชาร์จแบบเร็ว ดี ซี หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียง สามสิบห้า นาที ส่วนการชาร์จที่บ้านผ่าน Wallbox เจ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์ก็ใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงจนเต็มและยังมีระบบจัดการความร้อนของแบตเตอรี่ที่ดีขึ้นทำให้ชาร์จเร็วได้ต่อเนื่องแม้ในอุณหภูมิต่ำ ระบบความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรด เอ็ม จี Pilot รุ่นใหม่มีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลน ระบบช่วยขับในสภาพรถติดและระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติการทำงานของระบบไม่รบกวนการขับขี่ และช่วยให้ผู้ขับรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แต่สิ่งที่ทำให้ เอ็ม จี ห้า อี วี โดดเด่นที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องตัวเลขหรือเทคโนโลยี แต่มันคือประสบการณ์ที่ได้จากการใช้งานจริงมันรู้สึกเหมือนรถที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนจริงๆ คนที่มีครอบครัวมีภารกิจในแต่ละวันต้องการรถที่ไว้ใจได้ และไม่อยากเปลี่ยนวิถีชีวิตเพียงเพราะเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้า มันให้ทุกอย่างที่คุณต้องการโดยไม่ต้องจ่ายแพงจนเกินไป เอ็ม จี ห้า อี วี ปี สองพันยี่สิบห้า คือรถยนต์ไฟฟ้าที่กล้าทวนกระแส ไม่ได้พยายามจะล้ำอนาคตแต่กลับนำความธรรมดา ที่เราคิดถึงกลับมามันไม่ใช่รถที่หวือหวาแต่เป็นรถที่คุณสามารถวางใจใช้ได้ทุกวันโดยไม่ต้องปรับตัวอะไรมาก มันเรียบง่ายใช้งานได้จริง และนั่นแหละคือความพิเศษ รถคันนี้อาจไม่เป็นไวรัลไม่ได้มีรูปลักษณ์ที่ดึงดูดสายตาในโชว์รูม แต่เมื่อคุณได้ขับไปในทุกๆวันคุณจะเริ่มเข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะที่สุดสำหรับชีวิตที่แท้จริง เอ็ม จี ห้า อี วี ไม่ได้มาเพื่อแย่งซีนแต่มาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณ อย่างเงียบๆและมั่นคง